โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนยิงจุดบั๊ก Overload นะครับ แมปใหม่ 2025 นะฮะ ผมก็ยังไม่ค่อยช่ำนะ มันยิงได้หลายจุดอะ ยิงได้หลายจุด โอเวอร์นะ ยิงได้หลายจุดจัด ไปเลยกอไปเลย รอมานาเต็มก่อน เนี่ยแก้วเล็กมันต้องยืนกลางกระเบื้องเนี้ย กลางกระเบื้องเนี้ย ผมก็ยังไม่ช่ำนะ เพิ่งมาลองหาดูลองดูไม่ได้ถามใคร เนี่ย ลอง stop ผมดูอะ stop แล้วก็ดูขาที่ผมยืนดูอะเนี่ยบึบบักนะ ไม่กี่ทีแตกแล้ว เนี่ยมันต้องกลางกระเบื้องอะ เดินช้าๆก็ได้นะ ถ้ายังไม่ช่ำอะ เนี่ยบักนะ อันนี้บักนะ เนี่ย เห็นปะ สองทีซัดเกินครึ่งหลอดแล้วอะ เสาใหญ่ถ้าใกล้ๆมันจะไม่บักนะ นี่มันต้องเส้นนี้เส้นนี้เส้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยเออเนี่ยเห็นปะก่อนจะเข้าเวิ้งไปอะ เนี่ยเอาขาเหยียบก่อนจะเข้าเวิ้งอะลอง stop ดูอะเนี่ย เนี่ยเข้าทีละล้านสามล้านสามเนี่ย ง่ายๆเลยเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยมาถึงปุ๊บซัดเลยเนี่ยเนี่ยตรงที่ผมยืนเนี่ย ซัดเลยมาถึงเป้งโป้งป้างปืนกูลั่นโป้งป้างอ่ะ เอาจริงๆมันมีอีกหลายจุดนะ เสาเล็กเสาใหญ่อะแต่อันนี้บอกคร่าวๆง่ายๆก่อน เนี่ยมาถึงไอ้ตรงที่ผมเล็งๆเมื่อกี้ก็ซัดเลยเนี่ย เนี่ยปืนกูลั่นโป้งป้างอะไม่ต้องพูดเยอะ อันนี้ไม่บักกูจะบอกมึงสั้นๆอะฮะ อันนี้เอาตลกปะวะ อันนี้กูเล่นตลกปะวะ เฮียนิ้วเบียดแป้นเฉยเฮีย ใช้แป้นโน้ตบุ๊กไง เฮียแป้นแม่งเล็กแล้วนิ้วเบียดไอ้เฮียอีขึ้นบนเฉยกูจะหลุดกูจะรั่ว แก้วเล็กเอาใหม่แก้วเล็กเอาใหม่นี่ นี่ตรงนี้นะ เนี่ยบั๊กทุกรอบนะครับ แก้วเล็กเนี่ย ปืนกูลั่นโป้งป้างอ่ะไม่ต้องพูดเยอะก็จะบอกมึงสั้นๆน่ะ นี่นะครับ ถ้าจะอีเนี่ยก็ซัดตรงนี้อ่ะ ดูกันไปเพลินๆเฮียเนี่ย
ไอ้แตงกวาแม่ไว้ยำ
บั๊กร้อยเปอร์เนี่ย
เหมือนลูกจันทร์ว่ะ
เนี่ย สำหรับคนไม่รู้นะ คนที่รู้แล้วก็อยู่เฉยๆไอ้สัตว์กูจะทำอะไรเรื่องของกูเฮีย
ใส่บาตรเอ้ย
เราเล่นเราเล่นนะครับ
จานไหว้
โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ นี่ก็ status ตัวผมนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ยิงได้ไม่ถึงล้านสามหรอกเฮียกูพูดเวอร์งั้นแหละล้านสองก็กว่า ได้แค่นี้แหละครับ สัตว์เลี้ยงก็กึ่มๆ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ โยโยโย